ผลลัพธ์ของเศษส่วนพหุนามนี้มีค่าตรงข้อใด เด็กเบตง ข้อ56เด็กเบตง A ลบ B ส่วนด้วย m บวก n คูณด้วย m กำลังสอง บวก mn ส่วนด้วย a กำลังสอง ลบ ab น้องๆครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะดึงตัวร่วมมา m กำลังสองกับ mn มีตัวแปรร่วมกันคือตัว m ดึงออกมาแล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวที่สามารถตัดทอนได้ a ลบ b ส่วนด้วย m บวก n คูณด้วย ดึง m ออกมา ดึง m ออกมาแล้วคนแรกเหลืออะไรมันมี m กำลังสองดึงออกมาหนึ่งเหลือ m ตัวเดียว บวก n ต่อไป a กำลังสองลบ ab มี a ร่วมกันหนึ่งตัว ดึง a ออกมานะถึงแสงทองคนแรกเหลืออะไร มี a สองตัวดึงออกมาหนึ่งเหลือ คนที่สองเหลือ ดึง a ออกมาแล้วเหลืออะไร b ถูกต้อง เอา a ลบ b กับ a ลบ b มาตัดกัน บางคนสมาธิ a ลบ b แต่กับ a ลบ b m บวก n แต่กับ m บวก n คำตอบข้อนี้คือเศษ m ส่วน a จบ ช้อย3 u กำลังสองลบ v กำลังสอง ส่วนด้วย 2w หารด้วย v บวก u นะครับ ส่วนด้วย 3 w กำลังสองน้องครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง มีค่าเท่ากับหน้าลบหลัง คูณด้วยหน้าบวกหลัง หารด้วย 2w หารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ ทำความเข้าใจน้อง v บวก u แต่กี้พี่บอกน้องแล้วว่า u บวก v กับ v บวก u เนี่ยเท่ากันตัดทอนเลยน้องปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม ในขณะที่ w กำลังสองกับ w กำลังหนึ่งหารกัน มันจะเหลือ w กำลังหนึ่ง น้องแว่น คำตอบข้อนี้คือช้อยไหนครับแว่นครับแว่นจอสอง ช้อยไหนครับ ช้อยสามถูกต้องครับ w กำลังสองหารด้วย w ได้ w กำลังหนึ่งก็เหลือ 3w กำลังหนึ่ง แล้วเหลือ u ลบ v แล้วส่วนด้วย2ถูกต้องครับเก่งมากครับน้องแว่น a กำลังสองลบ ab ส่วนด้วย 2b คูณด้วย 8b ส่วนด้วย a กำลังสอง ลบ b กำลังสอง น้องๆครับ ตัวเศษของด้านซ้ายเนี่ยเขาเรียกมี2พจน์2พจน์นี้เนี่ย มีตัวแปรร่วมกันคือ a 1ตัว ดึง a ออกมา คำถามที่ต้องตอบพจน์แรกเหลืออะไรนี่ เหลือ a ตัวหนึ่งพจน์ที่2เหลืออะไรเหลือ b ตัวหนึ่ง ด้านล่างเป็น 2b เหมือนเดิม ด้านบนเป็น 8b ด้านล่างอ่ะ ผลต่างกำลังสอง a กำลังสอง b กำลังสองได้อะไรเด็กแสงทองนี่ตัวนี้แยกออกมาสองเล็บได้อะไร เก่งมาก a ลบ b คูณ a บวก b ถูกต้องครับเด็กแสงทองผลต่างกำลังสองไงต้องจำไงหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังถูกต้องครับสุพัชนี a ลบ b กับ a ลบ b ตัดกันหมดไปครับ ใช้แม่ b b 1 b 1ใช้แม่2 2 1 2 4คำตอบข้อนี้จึงตอบ 4a ส่วนด้วย a บวก b นี่แหละครับ